ถ้าสมมุติอยู่ๆเราต้องเผชิญกับภาวะโรคหัวใจล้มเหลว สำหรับคนที่เรารักหรือเพื่อนของเรา จะมีวิธีการป้องกันและแก้ไขยังไง ติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอวันนี้ก็มีแนวคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง โรคหัวใจนะคะ ที่ล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ ว่าเราสามารถที่จะช่วยกู้ภาวะวิกฤตได้ยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโรคนี้ก่อนนะคะ ว่าภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ โรคหัวใจเนี่ยที่สำคัญมีหลายประเภทและมีอาการแตกต่างกัน เราก็ควรรู้ให้เท่าทันเพื่อจะได้เตรียมพร้อมรับมือได้อย่างถูกวิธีนะคะ วันนี้ก็สำหรับ EP 22 เนี่ยจะนำเสนอเรื่องภาวะหัวใจล้มเหลว หัวใจอ่อนกำลัง เป็นอันดับแรกก่อนนะคะ สำหรับภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มอาการที่แสดงความผิดปกติของการทำงานของหัวใจนะคะ อาจจะเกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างหรือการทำหน้าที่ของหัวใจทำให้หัวใจไม่สามารถสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้เหมือนปกตินะคะ ภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยมีสองแบบนะคะ ที่จะแบ่งตามระยะเวลาของการเกิด อันแรกเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ ที่นำเสนอวันนี้นะคะ เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวที่เกิดขึ้นใหม่แล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวที่มีอาการคงที่แต่กลับแย่ลงในเวลาไม่นานนะคะ ส่วนภาวะที่2ก็คือภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเรื้อรัง พบได้ในผู้ป่วยที่เคยได้รับการวินิจฉัยว่ามีล้มเหลวแบบเฉียบพลันไปก่อนแล้วนะคะ แต่ในขณะที่ทำการวินิจฉัยผู้ป่วยมีอาการล้มเหลวเพิ่มขึ้นไปอีก และก็คงอยู่เป็นเวลานานขึ้นนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ เราต้องแก้ไขภาวะล้มเหลวเนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ จากการที่มีเลือดออกจากหัวใจนะคะ แล้วไปไหลเวียนไม่พอที่จะเลี้ยง กล้ามเนื้อหัวใจเองนะคะ หรือไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายทำให้เกิดภาวะคั่งของน้ำและเกลือ อาการที่พบบ่อยก็ได้แก่อาการหอบเหนื่อย หายใจเหนื่อยเลยนะคะ เป็นอาการสำคัญของภาวะหัวใจล้มเหลว โดยอาจจะมีอาการเหนื่อยในขณะที่ ออกกำลังกายนะคะ ออกแรง ขยับตัว แล้วก็หายใจไม่สะดวกในขณะที่นอนราบ บางครั้งจะมีอาการไอในขณะที่นอนราบด้วยนะคะ หรือแม้แต่ในขณะนอนหลับต้องตื่นขึ้นเนื่องจากหายใจไม่สะดวก ซึ่งเป็นอาการเฉพาะของภาวะหัวใจล้มเหลวเลยนะคะ ย้ำนะคะว่า ถ้านอนราบแล้วมีอาการไอหรือขณะนอนหลับต้องตื่นขึ้นมาเพราะหายใจไม่สะดวก เหมือนทางเดินหายใจถูกปิดกั้นนะคะ หรือออกซิเจนไม่เพียงพอนี่คืออาการเฉพาะของภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ แล้วจะมีอาการอ่อนเพลียนะคะ เกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อต่างๆของร่างกายลดลงทำให้ความสามารถในการ ทนต่อกิจกรรม หรือปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของร่างกายเราเนี่ยลดลงนะคะ ร่วมกับมีอาการบวมจากภาวะคั่งของน้ำและเกลือ เช่นที่เท้าที่ขามีลักษณะบวมแล้วก็กดบุ๋ม มีน้ำคั่งในปอดและอวัยวะภายใน เช่นบริเวณตับนะคะ ม้ามโตนะคะ มีน้ำในช่องท้อง ทำให้มีอาการบวมท้องโตแล้วก็แน่นอึดอัด ลักษณะแบบนี้คือนอนราบไม่ได้แน่นอนนะคะ ปัจจัยที่ทำให้ภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลงไปอีก อันดับแรกก็คือมาจากหัวใจเองค่ะ ตัวหัวใจเองเนี่ยจะมีการเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นช้าเกินไป กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด กล้ามเนื้อหัวใจตายได้ หรือโรคลิ้นหัวใจนั่นเองนะคะ สาเหตุอื่นๆก็มาจากการขาดการควบคุมดูแลในเรื่องเกลือแร่และน้ำ และก็ยาบางชนิดที่มีฤทธิ์เป็นพิษต่อหัวใจนะคะ เกิดการติดเชื้อก็เป็นไปได้ค่ะที่ทำให้หัวใจล้มเหลวได้ การบริโภคแอลกอฮอล์มากเกินไป การทำงานของไตผิดปกติ เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันในปอด หรือมีความดันโลหิตสูงนะคะ ขึ้นเฉียบพลัน ต่อมไทรอยด์ทำงานผิดปกติ ภาวะเลือดจางหรือโลหิตจางนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการรับประทานยาของการบำรุงหัวใจไม่สม่ำเสมอนะคะ การรับประทานยาที่ทำให้น้ำและเกลือคั่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะคะ ยาที่กดการทำงานของหัวใจ หรือรับประทานอาหารที่เค็มเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นภาวะที่ทำให้ภาวะหัวใจล้มเหลวแย่ลงไปอีก ส่วนการวินิจฉัยนะคะ คุณหมอก็จะต้องมีการซักประวัติผู้ป่วยก่อนอย่างละเอียด โดยถามถึงปัจจัยเสี่ยงหรือโรคที่อาจเป็นสาเหตุของภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ ประวัติการเป็นโรคหัวใจในอดีต ประวัติโรคหัวใจในครอบครัวเป็นต้น การตรวจร่างกายก็ต้องตรวจอย่างละเอียดค่ะ มีการประเมินสมดุลน้ำและเกลือแร่ทั้งเข้าและออกนะคะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อช่วยวินิจฉัยและรักษาภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจเลือดนะคะ เช่นหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด การตรวจการทำงานของไต การตรวจการทำงานของตับ การตรวจการทำงานของไทรอยด์ แล้วก็การตรวจเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็มีการเอ็กซเรย์ภาพทรวงอกนะคะ หรือรังสีทรวงอก มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจประกอบด้วยนะคะ คุณหมอต้องใช้ผลหลายๆตัวนะคะ มาประกอบร่วมกัน ส่วนแนวทางการรักษาภาวะหัวใจล้มเหลว ภาวะหัวใจล้มเหลวจะต้องพิจารณาจากหลายสาเหตุหรือหลายปัจจัยที่บอกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องพิจารณาถึงความรุนแรงของโรค ระยะเวลาที่เกิดของโรค โรคอื่นๆที่พบร่วม โดยแพทย์จะเป็นผู้พิจารณา แล้วก็พิจารณาวิธีการรักษาของผู้ป่วยแต่ละรายจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่เป้าหมายของการรักษาก็เพื่อลดอาการของผู้ป่วยลง เพิ่มอัตราการรอดชีวิต โดยเน้นที่จะยับยั้งหรือชะลอการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการทำงานของหัวใจนะคะ ก็คือไป ไปทำการเปลี่ยนแปลงของการทำงานเนี่ยให้น้อยที่สุดให้หัวใจทำงานได้เป็นปกติมากที่สุดแล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นในระหว่างการดำเนินของโรคนะคะเช่นถ้าเรารักษาด้วยยาอาจจะเป็นยาขับปัสสาวะยาลดความดันโลหิตยาเพิ่มการบีบตัวของหัวใจยากลุ่มลดการกระตุ้นระบบนิวโรฮอร์โมนยาขยายหลอดเลือดยาต้านเกล็ดเลือดยาต้านภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเป็นต้น ซึ่งการใช้ยากลุ่มนี้จะต้องพิจารณาแล้วก็ตรวจเช็คเป็นระยะระยะนะคะ พร้อมทั้งการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติชนิดฝังในร่างกายการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจถาวรชนิดที่ทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายและขวาบีบตัวพร้อมกัน ร่วมกับหรือไม่ร่วมกับการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติชนิดฝังในร่างกายนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นแนวทางการรักษาการผ่าตัดใส่เครื่องช่วยการสูบฉีดของหัวใจการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจการผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาของคุณหมอนะคะสำหรับการดูแลตนเองของผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวอาการต่างๆจะพบและก็ชัดเจนก็คือมีภาวะคั่งของน้ำและเกลือทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นบวม เหนื่อยนอนราบไม่ได้ต้องลุกขึ้นมานั่งหอบตอนกลางคืน ถ้าเจออาการเหล่านี้ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อแจ้งให้แพทย์ทราบนะคะแล้วก็พยาบาลให้การดูแลรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ อีกทั้งยังต้องชั่งน้ำหนักตัวเองและบันทึกทุกวันอย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้งในตอนเช้าภายหลังเข้าห้องน้ำหรือขับถ่ายแล้วนะคะ แล้วก็ต้องชั่งก่อนรับประทานอาหารเช้าด้วยนะคะ เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวมากกว่า1กิโลจากเดิมภายใน 1-2 วันหรือ2 กิโลกรัมภายใน3 วันแสดงถึงภาวะการคั่งน้ำหรือเกลือแร่แล้วนั่นเองนะคะ อันตรายนะคะตรงจุดนี้ ต่อมานะคะเราต้องดูแลตัวเองด้วยการจำกัดการรับประทานเกลือโซเดียมนะคะได้แค่ 2-3 กรัมต่อวันเท่านั้นเองนะคะควรหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มอาหารกระป๋องของหมักดองและไม่เติมเกลือน้ำปลาหรือซีอิ๊วลงไปเพิ่ม ควรจำกัดปริมาณน้ำดื่มนะคะตามแผนการรักษาก็คือจำนวนน้ำที่เข้ากับจำนวนน้ำที่ออกต้องควรสมดุลกันนะคะในกรณีที่มีน้ำหนักตัวมากควรลดน้ำหนักเนื่องจากน้ำหนักตัวที่เพิ่มจะทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น กรณีที่มีอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนอึดอัดแน่นท้องมีน้ำหนักลดมากกว่า5กิโลกรัมในเวลา6เดือนหรือ BMI น้อยกว่า22กิโลกรัมต่อตารางเมตร ควรรับประทานอาหารง่ายๆที่ย่อยง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ไม่มากแต่ให้ทานทีละน้อยแต่บ่อยครั้งขึ้น เพื่อป้องกันการเกิดภาวะขาดสารอาหาร และที่สำคัญต้องงดสูบบุหรี่หรือหลีกเลี่ยงกลุ่มคนที่สูบบุหรี่นะคะแล้วก็จำกัดเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ไม่ให้เกิน 1-2 แก้วต่อวันหรือถ้างดได้อย่างเด็ดขาดก็จะดีมากนะคะ เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลไปกดการทำงานของหัวใจและทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเสื่อมแล้วก็ล้มเหลวได้ง่ายนะคะแอลกอฮอล์เนี่ย ต่อมาต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การเดินบนทางราบโดยเริ่มทีละน้อยจาก 2-5 นาทีต่อวัน เป็นเวลา 1 สัปดาห์แล้วเพิ่มเป็น 5-10 นาทีต่อวัน เข้าสู่โปรแกรมการฟื้นฟูหัวใจด้วยการออกกำลังกายนะคะ หากมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียรู้สึกไม่สุขสบายควรงดออกกำลังกาย สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเดินขึ้นบันได 1 ชั้น หรือประมาณ 8-10 ขั้น ได้โดยไม่มีอาการหอบเหนื่อยหรือหยุดกลางคันเนี่ยแสดงว่านะคะอาจมีอาการทรุดลงได้หลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ รับประทานยารักษาอย่างสม่ำเสมอ หากมีอาการผิดปกติใดๆที่เป็นอาการข้างเคียงของยาต้องปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานยาทุกครั้ง และถ้าหากซื้อยารับประทานเองจากร้านยาต้องปรึกษาแพทย์ถึงผลข้างเคียงของยาต่อหัวใจต่อไต หรือปฏิกิริยาร่วมของยาอื่นๆที่ใช้อยู่ด้วยนะคะ เพราะบางทียาบางตัวเราไปซื้อมาเองเนี่ยมีการเสริมฤทธิ์กันเกิดอันตรายได้นะคะ แล้วก็ต้องลดความเครียดด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการออกกำลังกายที่พอเหมาะ การทำสมาธินะคะ การ หางานอดิเรกอื่นๆทำก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล หรือที่ต้องนั่งเป็นเวลานานๆ ผู้ป่วยไม่ควรเดินทางคนเดียว หากภาวะหัวใจล้มเหลวมีอาการแย่ลงมาก ไม่ควรเดินทางโดยสารเครื่องบินต้องแจ้ง เขาเรียกว่าก่อน เดินทางทุกครั้งนะคะ ควรได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ประจำปีในกรณีที่ไม่มีข้อห้ามนะคะ มาตรวจและพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอตามนัดนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด การรับประทานยาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยอาการดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็คือสุดยอดเลยค่ะ ก็คือตัวบำรุงหัวใจด้วยอาหารนะคะ อันแรกจะเป็นถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเปลือกแข็งทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์แมคคาเดเมีย วอลนัทเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงนะคะ ดีต่อสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดหัวใจทั้งหมด เนื่องจากมีกรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นไขมันชนิดดีนะคะ ที่ไม่อิ่มตัว แล้วก็ มีที่อิ่มตัวอยู่หลายตำแหน่งนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ สามารถลดไขมันตัวเลวในเลือดได้ด้วย เป็นสาเหตุของหลอดเลือดตีบนั่นเองนะคะ ปริมาณที่แนะนำก็คือบริโภคประมาณวันละ 2 ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่มีโอเมก้า 3 ช่วยลดภาวะแข็งตัวของเลือดได้นะคะทำให้หลอดเลือดไหลเวียนดีขึ้น ต่อมาก็คือกลุ่มสมุนไพรนะคะ อาจจะเป็นข่าขิงตะไคร้กระเทียมโหระพา กะเพราสะระแหน่ ซึ่งมีสารพฤกษเคมีนะคะ และกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระสูงทำให้ลดการอักเสบของหลอดเลือดและยังสามารถช่วยให้อาหารมีรสชาติดีขึ้น เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจและที่จำเป็นต้อง จำกัดอาหารรสเค็มนะคะ แล้วก็มีกลุ่มปลาทะเลและปลาน้ำจืดไทย ปลาเนี่ยนอกจากจะมีคุณค่าทางอาหารสูงแล้วยังมีกรดไขมันจำพวกโอเมก้า 3 ช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะปลาไทยไม่ว่าจะเป็นปลากระพงปลาทูปลาดุกปลานิลปลาสวายนะคะ กลุ่มปลาเหล่านี้นะคะมีไขมันที่เป็นตัวดีอยู่ทำให้ลดการสะสมไขมันตัวไม่ดีได้นะคะ ต่อมาคือน้ำมันมะกอกมีกรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัวอยู่ตำแหน่งเดียวนะคะ ที่ค่อนข้างสูง และมีวิตามิน E ที่สามารถเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือ antioxidant ที่ช่วยป้องกันหลอดเลือดจากความเสื่อมและการอักเสบภายในหลอดเลือดได้ นะคะลำดับต่อไปก็คือข้าวโอ๊ตค่ะ ที่เป็นสุดยอดอาหารบำรุงหัวใจอีก ข้าวโอ๊ตเนี่ยถือเป็นธัญพืชที่มีใยอาหารหรือไฟเบอร์สูง ให้ทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนกรดอะมิโน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการดูแลหัวใจ หลอดเลือดหัวใจทำให้ทั้งสองอย่างนี้แข็งแรงขึ้น และยังควบคุมระดับฮอร์โมนคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อไปนะคะ ข้าวโอ๊ตนี่ก็1อิ่มเลยนะคะ ถ้าทานข้าวโอ๊ตได้ ต่อมานะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยอาหารที่เหมาะสมเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังก็คือจะต้องเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่นเนย เนื้อสัตว์ติดมันเค้กคุกกี้ ไม่กินอาหารที่ทอดในน้ำมันซ้ำหลายครั้ง เช่นกล้วยทอดทอดมันปลาท่องโกนะคะ เนื่องจากมีไขมันทรานสูง ไขมันทรานนี่ก็ได้มาจากกลุ่มของสัตว์นั่นเองนะคะ งดใช้น้ำมันหมูน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเพราะมีไขมันชนิดไม่ดี หรือไขมันอิ่มตัวในปริมาณมาก เน้นอาหารไขมันต่ำ เช่นนมพร่องมันเนย โยเกิร์ตไขมันต่ำ กินผักผลไม้ที่มีกากใยมากๆ เช่นฝรั่งหรือแก้วมังกรนะคะ แล้วก็ปรุงอาหารด้วยการอบนึ่งลวกย่างแทนการทอดซะนะคะ ในการประกอบอาหารทุกวันนะคะ ควรเลือกวิธีการอบนึ่งลวกย่างแทนนะคะ อันนี้เป็นตารางสรุปนะคะ ภาพให้ดูว่า ภาวะหัวใจที่ดีนะคะ ควรบริโภคอะไรแล้วก็ ไม่ดีควรบริโภคอะไรก็เป็นสัญลักษณ์นะคะ ดีก็จะมีเกี่ยวกับพวกทับทิมนะคะเกรปฟรุตเบอร์รี่นะคะ ผักใบเขียว นะคะ ทั้งอัลมอนด์นะคะ ทั้งอะโวคาโด ทั้งมะเขือเทศ ทั้งบรอกโคลีนะคะ ถั่วเหลือง ถั่ว เขียว นะคะ กลุ่มของช็อกโกแลต น้ำมันมะกอกนะคะ กระเทียม แล้วก็ถั่วเปลือกแข็งนะคะ อันนี้สนับสนุนด้านดีต่อใจ ส่วนตัวไม่ดีต่อใจก็จะมีน้ำอัดลมเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์นะคะ ของทอดของขบเคี้ยวทุกประเภททั้งเฟรนช์ฟรายแฮมเบอร์เกอร์ เนื้อแดงนะคะ เนื้อหมักแห้ง เนื้อหมักตากแห้งแล้วก็ของหวาน นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เนื้อหมักแห้งเนี่ยใช้โซเดียมค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยดีต่อใจนะคะ ก็ให้เฝ้าระวังเอา บริโภคอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เขาบอกไว้ว่าอาหารเป็นยามีจริงค่ะ แล้วนวัตกรรมที่หมอปอนำเสนอเนี่ยก็คือดึงจากโรคก่อน เราเข้าใจเรื่องโรคก่อนนะคะ ว่าโรคหัวใจ ล้มเหลวเฉียบพลันเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าบางทีเราตกใจ กระทันหันเสียใจมาก มีความเครียดมาก ก็เกิดภาวะที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงได้ ถึงขั้นกล้ามเนื้อหัวใจวายได้เลยนะคะ เราจึงต้องเฝ้าระวังตนเอง ปกป้องตนเอง แล้วก็ดูแลคนที่เรารักให้เป็นนะคะ ด้วยการทำอาหารให้ถูกโรคนะคะ เพื่อช่วยยืดอายุแล้วก็เสริมภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายตนเองและคนที่เรารักนะคะ ก็ฝากติดตาม Facebook นะคะ ดร.วริศราดาวัน แล้วก็ YouTube Hug Health and Herb นะคะ Line แอดนะคะ ก็คือที่สแกน QR Code ตัวนี้ได้เลย ก็จะเข้าไปในกลุ่มของสมุนไพรนะคะ ของวัดคีรีวงศ์ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ เพื่อศึกษาเรียนรู้เรื่องแพทย์แผนโบราณ แพทย์แผนไทยนะคะ ที่นำสมุนไพรมาประยุกต์ใช้เพื่อการรักษานะคะ หมอปอก็เป็นสาขาที่ 13 ของพระอาจารย์สำหรับข้อมูลที่ได้พูดมาทั้งหมดนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่คิดว่าข้อมูลที่ค้นคว้ามามีประโยชน์ แล้วก็นำมาจาก วิชาการหลายๆหลายๆเพจนะคะ ก็สรุปมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็คิดว่าจะมีประโยชน์และนำไปใช้ได้ในโอกาสต่อๆไปนะคะสำหรับโอกาสนี้หมอปอก็คิดว่าสิ่งดีๆเนี่ยไม่มีขายนะคะ แล้วก็สุขภาพดีๆก็ไม่มีขายด้วยนะคะ เราต้องพยายามค้นคว้าแล้วก็ขวนขวายหามาให้ตัวเราเอง และรักตัวเองนะคะ แล้วก็รักคนที่เรารักช่วยกันปกป้อง เพื่อประหยัดทั้งเงินและเวลานะคะ เพื่อทำให้ทุกคนมีสุขภาพดีไปร่วมกัน วันนี้ถ้าคิดว่าดีกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าใช่ฝากแชร์ต่อไปเพื่อนๆดูด้วยนะคะว่า เพจของความรู้เนี่ยสามารถส่งต่อเป็นสะพานบุญร่วมกันได้นะคะ แล้วเราก็จะได้เจอพบกันแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ